ครับวันนี้ พา นะครับ พี่น้อง ผู้ที่มีใจรักต้นไม้ มาดู ต้นไม้สวยๆทั้งต้นไม้มงคล นะครับและต้นไม้ประดับ ต้นไม้กินได้มีเยอะแยะครับอยู่ที่นะครับ สอพันไม้ครับ ดูครับ ไม้มงคลมากมายหลายอย่างพี่น้องเอาไปเอ่อพ่อกับผู้บริหารร้านเพื่อนครับผมสอ พันไม้พี่น้องครับผม
เอาไป
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณลุงสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีครับอ่า เอ่อป๋าอย่างเนาะครับ
ปลาสอพันไม้ล่ะครับ
ป๋าสอพันไม้เนาะพี่น้องเนาะเอาเมื่อนี้เอ่อได้ยินว่ามีต้นไม้โอ้หลากหลายเนาะอยู่นี่มีทั้งต้นไม้ดอกไม้ประดับต้นไม้มงคลแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับโอ้หลายอย่างเอา
เป็นชวนชมครับ
ครับผม
ส่วนมากเน้นชวนชม
ครับ
แล้วก็
อ่า
พืชที่ว่ากินได้ก็มีเป็นมะม่วง
โอ้ โอ้ครับผม
ทุเรียน
โอ้ทุเรียนก็มีลำไย
ลำไยครับ ครับ
โอ้พี่น้อง
มะไฟชมพู่อย่างนี้ครับ
ครับครับครับเอาขันน้ำบ้านเฮาบักพริกบักฮุงมีครบวงจรเนาะ
มีครับ มีครับ
ครับมามองเดียวครบจบที่มองเดียวพี่น้องครับ
ครับ บ่ผิดหวังเลยครับตั้งแต่
ครับที่สอ
ตั้งแต่เดือนไอ้ที่ว่า ต้นเดือนที่ผ่านมามันร้อนๆเข้าสู่มือมีฝนเราเพิ่นก็ชาวบ้านก็มาคอยทยอยมาซื้อครับ
ครับลูกค้ากับลูกค้าเลาะบ้านเฮา
น้ำ น้ำบ้านเฮาแน่แล้วก็ส่วนมากก็ลูกค้าชวนชมก็มีต่างจังหวัดครับ
โอ้ครับผมโอ้ต่างจังหวัดก็มีมา
ครับ
มีบริการแบบส่งเดลิเวอรี่บ่ส่งฮอดบ้าน
มีสุยางครับ
ครับผมโอ้ยเอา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 
ครับ กันผู้ใดสนใจก็
นะครับ อ่าโทรโทรมาได้เนาะ
มา เรียกซื้อโทรมาได้ครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์อย่างเนาะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
สี่สองหกศูนย์ครับ
สี่สองหกศูนย์พี่น้องมาเด้อครับผมที่สอพันไม้เอามื้อนี้เดี๋ยวเห็นต้นไม้งามๆนะครับเบิ่งนี่ต้นต้นจังซี่นี่เพิ่นเอิ้นว่าต้นนี้หยังนะครับ
ครับ ต้นชวนชมครับ
อ่าป๋าครับ ต้นชวนชมนี่พี่น้องเอานะครับลูกค้าของต้นชวนชมนะพี่น้องเด้อนะครับต้นชวนชมนะครับต้นนี้นะครับเอ่อ งามพี่น้องครับผมมีหลายอยู่นี่เพิ่นสิเน้นในเรื่องราวของต้นไม้มงคลนะครับ เอ่ออุ้ยพุ่นน่ะลูกค้าเพิ่นก็มีพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับต้นที่ขึ้นไว้นั่นคือรอส่งลูกค้าพี่น้องต้นชวนชมเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดสิบบาทครับ สองเดือนสามเดือนต้นเทียครับ
นะครับ นะครับอุ้ย
ยังต้องใส่ลอกคอยไปใส่คอยไปเปลี่ยน
นี่ครับพี่น้อง เป็นต้นเป็นเป็นต้นไม้มงคลบ่ครับอ่าปะ
แม่นครับ
นะครับต้นไม้มงคลอันนี้ต้นชวนชม
ครับ ชวนชม
จังต้นจังซี่อ่าขออนุญาตถามราคา
กะประมาณอยู่สามหมื่นต้นๆครับ
ได้บ่ครับนี่ สามหมื่นต้นต้นพี่น้องอุ้ยต้นนี้สิส่งบ่ครับ
ส่งครับ
ส่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่งในทั่วราชอาณาจักรเนาะ
ครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสิบ่เข้าใจในการเคลื่อนไหว
โอ
ก็จะไป้ ส่งให้ฮอดบ้าน
ครับครับครับวิธีปลูกยากบ่ครับนี่ต้นชวนชมเฮานี่ครับ
ก็นิดหน่อยครับเพราะว่าเขาบ่มีรากแก้ว
อืม โอ้
วิธีปลูกเนี่ยเขาต้องหาตัวยึดให้เขาเป็นเชือกเป็นไม้
โอ้ ครับผม
ที่ว่าน้ำหนักมันหลายเขาก็ต้องใส่เชือกแล้วก็ใส่ตัว โฟม
โอ้ครับครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
หมุนหมุนกลางตัวลำตัวลำต้นคือจังที่ว่าทั่วไปที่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 เฮ็ดไว้ครับ
ครับ ครับครับ อันนั้น อันนั้นคือต้นน้อยเพาะใบมันบ่ครับ
แม่นครับแม่นครับ
มีมีจักชนิดครับผมต้นชวนชมครับผม
มีหลายครับจัง
อืม
ไอ มีเพชรบรรณา
เพชรบรรณา
ครับแล้วก็
อ๋อ
จังไอ้ราชินีจังสี่ก็มี
ครับผมครับครับนี่
แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์
ครับโอ้
มงกุฎเพชรจังสี่ไหมครับ
ครับโอ้แดงอุดมทรัพย์มงกุฎเพชรเอาพี่น้องมักต้นชวนชม
มีแต่ชื่อที่ว่าเป็นมงคลเหรอครับ
ครับซื้อเป็นมงคลอันนี้คือเป็นต้นมงคลเข้าไปอยู่ในบ้านในเฮียนแล้วกะสิอ่าเฮ็ดหยังกันดีดีขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
นะครับอุ้ยพี่น้องเอาเอาเรียกเบิ้งพี่น้องเอาอ่าผมให้ป๋าเราขายของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งครับผมอันนี้คือต้นใหญ่ต้นนี้สามหมื่นต้นต้นนะครับลูกค้ากำลังสิอ่ามาสั่งแล้วครับเพิ่นกำลังสิสั่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ นะครับเป็นต้นอ่าต้นมงคลเนาะพี่น้องเนาะเอาครับผมพี่น้องไปสิพาพี่น้องไปเบิ้งกันนะครับ นี่ครับต้นชวนชมพี่น้องครับผมมีมีหลายนะครับชนิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ทุกชนิดมีแต่ชื่อที่เป็นมงคลเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาสิพาพี่น้องเบิ้งครับมาได้ที่สอพันไม้มหาสารคามเบอร์โทรขึ้นไว้เด้อพี่น้องครับพี่น้องที่อยากได้ต้นต้นไม้นะครับอ่าบวาสี อ่าทุกหม่องทุกบอลนะครับอยู่นี่เป็นสวนที่ใหญ่มากนะครับผม สอชวนชม นะครับเบอร์โทรมีให้ด้วยนะพี่น้องเนาะนะครับทั้งสองร้านนะพี่น้องเนาะครับไม่ดอกไม่ประดับไม่มงคลพี่น้อง งามๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดต่อเพิ่นได้ครับผมบริการส่ง ถึงที่นะครับพี่น้องครับผมเดลิเวอรี่นะครับพี่น้องสนใจอ่าสั่งได้เนาะครับเนาะนะครับเอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับต้นไม้หลายๆพี่น้อง อุ้ย นะครับต้นแถบนี้จองแล้วก็มีนะครับจองแล้วก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา ครับงามงาม ป่าเราค่าลูกค้าอยู่ นะครับวิธีปลูกก็ เอ่อ มี หลักการนักน้อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสิบ่มีหากแก้วว่าท่านต้นชวนชมนะพี่น้องเนาะมีหลายชนิดนะครับ สวยๆสวยๆครับเบิ่งลูกค้าเพิ่นหลาย นะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้นะครับดูแล้วดูอีกครับสวยครับ สามหมื่นต้นต้น
เดี๋ยวผม
เอ๊ะต้นหยังนี่ครับนี่มันคือต้นเก่าโอ้เชอรี่
เชอรี่ครับ ครับผม
ครับโอ้ ปลูกปลูกน้ำมันเฮานี่ก็เป็นเป็นหน่วยได้ไหมครับ
แม่นครับ
ครับ ครับครับครับอ่ะ มาเบิ่งได้พี่น้องครับผมราคาเป็นกันเองอยู่ที่นี่นะครับมาที่เดียวครบจบอยู่ที่เดียวพี่น้องครับผมสลับต้นไม้มงคลต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ พืชกินได้เนาะพี่น้องเนาะ มีเบิดครับบักฮวงบักไม้ต้นลำดอกลำไยนะครับ เบิ่งครับ โอ้ต้นนี้เขาเจ้าสั่งแล้วมันบ่ได้ครับ โอ้ยพี่น้องเอาลูกค้าสั่ง โอ้นี่ครับพี่น้องรอบไปส่งนี่กระถางเพิ่นตกแต่งไว้ถ่าพร้อมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับต้นนี้นี่ครับ นี่คือวิธีการ ที่เพิ่นสิไปส่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการเคลื่อนย้ายอาจจะลำบากหน่อยนะครับรอบไปส่งนะครับ สวนชวนชมนะครับต้นไม้สิริมงคลพี่น้อง นะครับเอา ครับผมหมักม่วง หมักมี่ <laughs> หมักขนุนนะครับครับน้อยหนาหรือว่าหมักเขียบมีครบ นะครับอยู่ที่นี่นะครับที่ สอ พันไม้หรือว่า นะครับสวนชมเอ่อชวนชมนะครับทั้งสองร้านนะพี่น้องเนาะอยู่ติดถนน มหาสารคามไป อ่าร้อยเอ็ดนะครับ เส้นไปวาปี นะครับ เพื่อนพี่น้องครับอ่ะ โอ้มีเยอะมีเยอะพี่น้อง นะครับ นะครับ พี่น้องเบื้องแล้วโทรถามได้นะครับ โทรติดต่อได้นะครับกับ อ่า ป๋าสอพันไม้ได้นะครับ ไม้ต้น บริการส่ง ถึงที่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อ่ะ คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ให้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะครับหรือว่ากด กระดิ่งไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่สนใจต้นไม้มงคลต้นไม้นะครับพืชกินได้พืชมงคล นะครับดอกไม้ประดับ บ้านเรียนนะครับผมเป็นสิริมงคลพี่น้องครับผมอยู่ที่ สอ พันไม้ครับผมตามเบอร์โทรครับ โชคดีกันทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ ครับป๋าการจัดการในเรื่องเล่าของการอ่าเพาะชำต้นไม้นี่เฮาเฮ็ดเองบ่ครับผม
ครับ
โอ้เฮ็ดเองทุกอย่าง
ก็เฮ็ดเองตั้งแต่ไอ้ผสมดินมาพุ่นละครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าสมมติว่ามีพี่น้องอ่ามีพี่น้องเพิ่นอยากได้ความรู้เพิ่นโทรมาสอบถามได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับตามเบอร์โทร้
โอ ตามเบอร์โทรเนาะ
ไอ้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ล่ะครับ
อ่าโอ้ยเอาโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับเอ่อ ไอ้สวนต้นไม้เฮานี่อยู่ติดกับถนนอีหยังก่อนคือนี่
ไอ้มันที่เอิ้นว่าถนนบายพาสไอ้ ไอ้
เส้นสารคาม
ถนนบายพาสสารคามร้อยเอ็ด
โอ้สารคามร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมาตามเบอร์โทรโทรติดต่อได้โทรมาสอบถามได้โทรสั่งต้นไม้โทรอยู่หม่องนี้ส่งฮอดหม่องฮอดเฮียนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมป๋าครับผมครับร่ำรวยร่ำรวยครับผมอาโชคบานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย ครับครับครับ สาธุครับขอบคุณครับ ครับผม